อายก็ยังไงคืนก็ยังตกภาษาไทยเอา
อืม
มหนึ่ง
อู้แสงได้มากเลย
ภาษาไทยตกเลย
ถ่ายยังไงก็หล่อเพราะว่า
ไป
เออ
ไป
ยังถามลิ้นว่า
เปิดยังไม่ครบนะ
เออยังไม่ครบ
ปลาหนึ่ง ไตร
นี่ไงช่างไฟ ช่างไฟทำเอง
อืม
ก็เลยประหยัด
ไตรนิน
ประหยัด
เกี่ยวไหม
ประหยัดเอาไปทำอย่างอื่น
ไตรนินปลานิน
เออเปิด เปิดข้างบนเปิดข้างบนมันจะสว่างหน่อย
ปลานินเหมือนกันเลย ภาษาเขมรก็ไตรนินเนี่ย
อืม
ไตรนิน
นะเดี๋ยวเปิดไฟขึ้นมา
ปลาดุกก็ปลาดุกเลยเนาะ
ภาษาเขมร
ปลาดุกนี่
ไม่
ไตรดุกไหม
ไม่
แต่เนง
ภาษาเขมรนี่ไตรเนง
ไตรเนง
อืม
ขาวเลยทีนี้
เนงก็คือมันมีมันมีในเองอะ
ขาวทุกคน
เออขาวดีว่ะ
เนง
มีอันนั้นอะปลาที่มันมีกระเยงอะ
ไฟไฟมาขาว
กระเยง
อืม ปลาดุกปลาบึก
อันนี้เราจะลงคลิปในรอบ
มันจะเข้า
หนึ่งเดือนที่เราไม่ได้ลงคลิป
แล้วเนี่ย
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
ปลาอีกเครื่องอีกเครื่องอีกเครื่องเต็มดวงเลย
อืม พระจันทร์ อ๋อพระจันทร์เรียกอีกึ้งเหรอ
ภาษา อีกเครื่องเนี่ยเนาะ อีกเครื่อง แล้วทางนี้เรียกอะไร
เรียนดูภาษาลาวกับเรียนดูภาษาเขมร
เออทางนี้เรียกไม่ทางนี้เขาเรียกอะไร
อีก เค
แค่ปุ้ง
แคโปง
เค ดอกเคอะไรเงี้ย
อ่าดอกแคแคโปงอีกเครื่อง
เค
ถ้า ถ้าถ้าว่าไปถึงไอ้ตอนตอนสมัยเด็กหน่อยนี่คือว่าเฒ่าเนาะเฒ่าแล้วนะ
ครับ ครับ
บอกถึงหนึ่งก็ เดือนแจ้งเลยไอ้ถนนถนนไอ้หน้าบ้านมันจะไงปุ่ม ก็ไปเล่นไปเล่นอยู่กลางถนนน่ะ
เดี๋ยวหน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวกินหน่อย
เออโยนดินโยนอะไร
แล้วแล้วฉัน
เออตะกี้เป็นทางกี่ดิน
แล้วฉันก็ถ่ายเฉยๆฉันก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วฉันจะไม่รู้จะพูดอะไร
เออ ทางดินแดงทางมันมันเป็นดินแดงอะทาง
อันนี้เรามา
ดินไส้
ทางดินดินนั่นแหละดิน
กินข้าวนะคะกับปลา
แล้วเขาขุดขึ้นมาแล้วมัน
กินข้าวกับปลา โอเค
มีคลองทางกลาง
รู้เรื่อง
ไม่มีข้าว
โอ้ย เด่น นี่นี่คันเราถึงความหลังก็คือ เฒ่าแล้ว
เอาเรื่องครับ
อืม
ตัวมือเนี่ยผมมีแล้วบรรยากาศนั้น
บ่มี
เฮ้ยมีอันนั้นเด็กเมื่อกี้
อาหารอร่อย
ทับทิมอ่ะ
อาหารอร่อยมากครับ
โอ้สมัยแต่ก่อน
กินไหม
สมัยที่ว่ามันยังไม่มีรถเกี่ยวนะ
อืม
แล้วก็ไปนากันอ่ะ
ไปเกี่ยวข้าว
ไป ไปอยู่นากันแบบก็ เรียกแค่
มันมัน
เดินหงายเดือนอะไรเงี้ยโอ้
มียำยังไม่หมดเลย
มันมันสนุกมันสนุกตรงไอ้ตอนไอ้ไอ้ทำทำร้านเขาเนี่ย
เดี๋ยวไปกินมื้อนี้ได้
อืมทำร้านข้าวอ่ะ
เอ๊ะต้องไปหาไอ้โอ้ย
ปีกล้วยมาทา
เอาปีกควายมาทา
ว่าแล้วว่าทาก
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฟังเขาพูดแล้วกัน
เอาไปท่าของเราเด้บ้านผมอ่ะ
ทาก เออ
นะ
บ้านผมท่าของเราเด้ครับเพราะว่ายางเขามันหัวลง
ทากอืม ถากโค่นเนาะถากโค่นน่ะถากโค่นปั๊บก็ลงปั๊บก็ ลุยเล่นเฮ้ยมือตะลุดตะลีดปวดปวด
สมัยก่อนอู้ สนุกดี
เด็กหน่อยตอนนั้นยังเด็กหน่อยนะ
นินเป็นจอ
เออ
นินเผามาก